ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่กำลังรับฟัง วิดีโอและชม อยู่ในขณะนี้ อาตมาภาพพระครูดอนปัญญาคุณ เจ้าวาดวัดศรีเมืองทอง บรรยายธรรมทางโซเชียลแห่งนี้ เป็นประจำ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ รับชมรับฟังได้ วันนี้จะขอยกเอา ธรรมะในพระสูตรที่พุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ธรรมมันยอดเยี่ยม4ประการด้วยกัน ธรรมอันยอดเยี่ยม4ประการ คือ 1. ศีล คือความรักษากายวาจาให้เรียบร้อย 2. สมาธิ การตั้งใจมั่น 3. ปัญญา ความรอบรู้ 4. วิมุตติ คือความหลุดพ้น ทั้ง4อย่างนี้ พระเจ้าตรัสว่า เป็นธรรมมันยอดเยี่ยม ศีล เป็นเบื้องต้น เราต้องถ้าเรายังไม่รู้ เรื่องธรรมะ เราก็รักษาศีลก่อน ศีลนี่เราพอจะเข้าใจง่ายกว่าธรรมะ หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มของมึนเมานี่ชัดเจน เราสามารถ รู้ได้ แล้วก็เข้าใจได้แล้วก็ปฏิบัติได้เห็นชัดเจนนะถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์เราก็เป็นศีลแล้ว ถ้าเราไม่ลักทรัพย์เราก็เป็นศีลแล้ว ถ้าเราไม่ประพฤติทะเลถลายกับเรื่อง ผู้หญิงแล้วก็เป็นศีลแล้วถ้าเราไม่พูดปดก็เป็นศีลแล้วถ้าเราไม่เสพของมึนเมาไม่ดื่มของมึนเมาเราก็เป็นศีลแล้ว ศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่มีโทษนั่นเอง ประการที่สอง สมาธิ คือการตั้งใจมั่น สมาธิจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอบรม นะการอบรมมีหลายอย่าง การอบรมให้เป็นสมาธิ อย่างเช่นเรามีสติควบคุมจิตไม่ให้จิตของเรา วิ่งออกไปจุดนั้นจุดนี้ไป ที่นู่นที่นี่ เราควบคุมจิตเราเอาไว้ ให้จิตของเราเป็นสมาธินะ ถ้าจิตเป็นสมาธิแล้ว เราสามารถใช้จิต ทำงาน อะไร ก็ประสบความสำเร็จ ได้ดีกว่าจิตไม่เป็นสมาธิ นะ ถ้าสมาธิ ถือขั้น อัปปนาสมาธิก็สามารถเกิด ฌานสมาบัติให้เรารู้เห็น ด้วยฌานได้ รู้เห็นสิ่งต่างๆได้ นะ เพราะฉะนั้นทีนี้ ระดับทางสมาธิที่ทำให้ให้ มีความตั้งใจมั่น เรา จะทำอะไรเราก็เด็ดเดี่ยว ไม่หวั่นไหว เพราะจิตเราเป็นสมาธิ ตั้งใจทำสิ่งนั้น อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะทำงานทางโลกหรือไม่ว่าจะทำงานทางธรรมหรือปฏิบัติธรรมก็จริงจัง นั่นคือความตั้งใจมั่น ประการที่สามคือ ปัญญา ปัญญาก็เราก็ต้องเกิดขึ้นจากการอบรมนะ ปัญญาทางโลกเราก็เรียนรู้ตาม ห้องเรียนตามครูบาอาจารย์ ถ้าปัญญาทางธรรมเราก็ฝึกฝน อบรมให้เกิดปัญญา เบื้องต้นก็คือ รักษาศีลแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็ ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิสมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา นั่นเอง ปัญญานี้เราสามารถ รู้ ว่าอันนี้เป็นคุณอันนี้เป็นโทษนะ อันนี้เป็นประโยชน์อันนี้ไม่ใช่ประโยชน์นั่นคือตัวปัญญา ทีนี้พอ ประการที่สี่ก็คือ วิมุตติ วิมุตติคือความหลุดพ้น พอเราได้ปัญญาแล้วเราก็ ปฏิบัติให้หลุดพ้น หลุดพ้น จากความชั่วร้ายนะ หลุดพ้นจากความชั่วร้ายเราจะไม่หวนไปทำสิ่งชั่วร้ายอีกแล้ว เพราะจิตเรา มีปัญญาแล้วเรามันหลุดออกมาแล้ว หรือหลุดพ้นจากกิเลสนะ ถ้าว่า หลุดพ้นจากกิเลสคือไม่มีกิเลส มีสองอย่างหลุดพ้นจากความชั่วร้ายและหลุดพ้นจากกิเลส ถ้าหลุดพ้นจากความชั่วร้ายเราอาจจะมีกิเลสอยู่แต่เราไม่ทำความ ชั่วร้ายไม่ทำบาป ไม่สร้างกรรม แต่ถ้าหลุดพ้นจากกิเลสคือไม่มีกิเลส อันนั้นคือ เป็นธรรมอันยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงสอนให้เรา ปฏิบัติตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเบื้องต้นก็ ศีล สมาธิปัญญาแล้วก็วิมุตติ ถ้าเรายังไม่หลุดพ้นจากวิมุตติเราก็ยัง ไม่ จบจากการที่จะปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเราหลุดพ้นวิมุตติแล้วก็คือไม่ ปฏิบัติอะไรแล้วเป็นอเสสบุคเป็นอเสขบุคคล แต่ถ้าเรายังไม่หลุดพ้นก็ยังเป็นเสขบุคคลยังจะปฏิบัติ หาแสวงหาความดีต่อไป ถ้าหลุดพ้นแล้วก็เป็นอเสข บุคคล ทุกอย่างก็จบลงแค่นั้นไม่เอาทั้งบุญไม่เอาทั้งบาปคือหลุดออกไปหมดแล้ว คือพระนิพพานนั่นเอง วันนี้ได้บรรยาย ธรรมอันยอดเยี่ยมมา4 ประการ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังและชม วันนี้ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังโดยทั่วกันขอเจริญพร